อม
อีกโอ้ยมันสั่นโพ
เกือบไป
โอ้ยเราพอเต็มที่แล้วล่ะได้ทำนั่นละ
ได้ไหม
ได้ทำนั่นละ
มันเป่าลูกโป่งเป่ายาว ให้ลูกโป่งมันเต็มใช่ไหมลูกโป่งมันเต็ม
บ้านอยู่ไหน
เล่นนู่น ลองดูลองดู อมอมอมแล้วเป่ายาวอีกอีกครับอีกอีกอีกเดี๋ยวก่อนมาตัดเป่ายาว
ลุ้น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  ห้ามเกิน50
ห้ามเกิน50ครับ
93 ใส่พี่มันเกินดิ
ครับ 93
เจ้าหัวมัน
อีกยาวยาวอีก
ไม่หอดเลย
ถ้าไม่เกินก็ไม่เป็นไรครับเพราะถ้า50มันจะเปอร์เซ็นต์ ก็ ปลอดภัยเราดูนะ
40ไปมันจะได้ตอนแรกมันจะได้
เดี๋ยวยิ้มนะ
40ไม่เป็นไรแค่50
ไปจะใช่
ไปไปนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงครับ อมก่อนครับอมเข้าไปเป่ายาวๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป่าอีก เป่าครับ
ใจเย็นเอา ค่อยๆไปเรื่อยๆใจเย็น
เป่าไปอีก
จะได้กลับไปนอนครับ
อันนี้ดู
ถ้าไม่ถึง
อันนี้นะอันนี้คือดูด
เป่าไม่ได้ดูดนะครับ
เป่าเป่ามา
เอา
จนเป่าจนเมื่อยใจที่ขาดเลยนี่
ใจเย็นๆเป่าเป่ายาวๆห้ามหยุดเป่าเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องเป่าแรง
อืม
ยังไม่ได้ เอาใหม่ครับ เป่าเป่า
เป่าอยู่
เอาใหม่
ไปเลยไปเลย ไม่แรงเกินอยู่แล้ว
ยังบ่
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไหม
เอายาวๆเดี๋ยวเพิ่ง แป๊บนึงอย่าเพิ่ง
มันซ่าด้วยมันซ่า
เป่าบสุด
ขออนุญาตรับโทรศัพท์ได้อยู่
การถ่ายคลิป เป็นการป้องกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ว่าตำรวจไม่ได้มีอะไรฉ้อฉล
อมแล้วก็เป่า
เป่ายาวๆพี่ใจยาว
ๆนะครับอมแล้วเป่ายาวๆเป่า
อีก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 
ก็ได้อยู่ว่าถึงอยู่หรอก
บ่ตับ
เท่าไหร่
33ไม่ถึง
โอเคเห็นไหมมันไม่ถึงง่ายๆหรอก
ถึง50
เป่ายาวๆพี่ใจยาวๆไปเลย
เกินแล้วครับครับ
ไม่ต้องจับ อมแล้วก็เป่ายาวๆเอาหนึ่งสอง ไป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 อีกอีกอีก โอ้184มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เกินที่กฎหมายกำหนดนะครับกฎหมายกำหนด50อันนี้เป่าไป184เกินมาเยอะเลย
เย็นเย็นเย็น
เป่ายาวเป่ายาว
อมก่อน
ครับ
อมแล้วเป่า ไม่ได้ไม่ได้
เอาไม่ได้จ้ะ
อมแล้วเป่าก็เป่าลูกโป่งเป่าให้มันเต็มนะครับเป่าลูกโป่งมันเต็ม เอายาวครับอีกแรงแรงแรง ไม่มันไม่แรงอีกแรง ได้ครับ
ย่านเดียว
แบบนู้นเป่านี่มัน
ศูนย์
ไม่มีค่า
ไปแล้ว0 มิลลิกรัม
บ่ คือแห้งแต่
อมหลอดก่อน อม อม อีก
อีกสด
อีก
เราดูนะมันถ้าเกิน50แล้วผิดถ้าต่ำกว่า50ก็ไม่เป็นไรถ้า50ขึ้นไปถือว่าผิดกฎหมายนะฮะ ดูเปิด106แสดงว่าเกิน
โอ้โห
ผิดคอร์สนะ
106 มิลลิกรัมนะเกินนะ
เกินนะ
ตำรวจเขาก็ จะ
ควบคุมตัว
ยาวๆด้วย
ผมยาว
ไม่นานเท่าไหร่หรอกเอาเลย
แรงยาว
ไม่ใช่ไม่ใช่อมก่อนอมแล้วก็เป่า
โอ้ยาวแรง
เป่าไม่ใช่
เป่าลูกโป่งน่ะเป่าให้มันเต็ม ยาว
เย็นเย็นเย็นเอาเดี๋ยวนี้ถ้าทำแบบนี้คิดว่าจะไม่โดนเหรอ
เป่ายาวครับยาว ดูนะ
ถ้ายากมัน บางอย่างมันได้ยาก
มันเท่าไหร่
200